นิดเดียวก็จะทะลุนะครับ โหดมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Studio Channel นะครับ ดัดแปลง ก็วันนี้ก็ ผมจะมา ทดลองกับ สว่านตัวนี้นะครับ ทดลองแบบหนักๆเลย จะลองทุกอย่างเลยเป็น ไม้ ไม้แข็ง แล้วก็คอนกรีตนะครับ แข็งมากนะครับ แล้วก็ นี่ กับอันนี้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงของ หลอดไฟนะครับ ผมจะเจาะ ตรงกลางนี้เลยนะครับ ผมเปลี่ยนหัวของเดิม ไปเป็นหัวของ สว่านของบอส ของเดิมก็มันจะ มันจะแขว่งนิดนึงนะครับ นี่ก็ มันจะไม่แขว่งนะครับ เห็นไหม มันหมุนได้ดีมากเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มนะครับ เต็มเลยนะครับ สามเม็ดนะครับ <coughs> เราจะมาทดลองแบบโหดโหดเลยนะครับทุกคน <coughs> ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันแรกก็ผมจะจะลอง ขันสกรูนี่นะครับ นี่นะครับ จะใช้ ดอกไข่ขวนี่ครับ เราไปลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะ รอดไหมนะครับ ยี่ห้อดูราบิลนะครับ จะมาทดลองให้โหดสุดๆเลยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวอย่าเสียเวลากันเลยนะครับทุกคน ขันให้แน่นเลย โอเค จะใช้เกียร์หนึ่งนะครับ เพียงขันสกรูนะครับ ขันสกรูก็ผมจะขัน ที่ไม้แข็งๆนะครับ ว่ามันจะเข้าไหม ผมก็จะปรับเบอร์ เบอร์ ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับ ยี่สิบนะครับ เรามาเริ่มขันสกรูเลยนะครับทุกคน ว่ามันจะเข้าไหมไม้ที่แข็งนะครับ อันนี้ก็เป็นสกรูลุดด้วยนะครับไม่มีสกรูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ ลุดเลยลุดเลย โอ้ร้อนนะครับ ลุดเลยนะครับ โอ้ยร้อนนะครับ เกือบจะสุดแล้วมั้งครับ แค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เจาะไม้ในตอนนี้ครับ ด้วยดอก นี้นะครับ หกมิลนะครับ และไม้ที่แข็งนะครับ นี่ก็ผมจะใส่ดอกอันนี้นะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ผมจะปรับระบบที่เจาะไม้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ โอเค เกียร์ก็ <coughs> ปรับเกียร์สองนะครับ ดูว่ามันจะเข้าง่ายไหม มันจะทะลุไหม ทะลุไปเลย นี่ไง ก็ง่ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดอกที่ ใหญ่นะครับ ประมาณ สิบมิลนะครับ นี่ครับ ขันให้แน่นเลย โอเค ปรับเป็นเกียร์สอง ผมก็จะเจาะที่ ผมเจาะแล้วเมื่อกี้นะครับ โอ้โหทะลุเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะที่ที่อื่นนะครับที่ยังไม่ได้เจาะนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ้อทะลุเหมือนเดิมนะครับ มันแข็งแรงมากนะครับ ครับก็ต่อไปก็จะเป็นเจาะ อันนี้นะครับหม้อแปลง มันเป็นเหล็กด้วยนะครับ เหล็กแข็งมากนะครับ มันแข็งมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะทะลุหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคหนึ่งสอง สาม อือหือ แข็งมากนะครับ แข็งมาก โอ้ไม่ไหว โอ้โห มันแข็งมากนะครับทุกคน แบตก็ยังเหลือ สามเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ ก็ผมเจาะก็ลึกพอสมควรนะครับ ลึกประมาณนี้นะครับ ดูนะครับเศษเหล็กที่ติด โอ้ ทำให้มันทะลุไปเลยนะครับทุกคน ผมไม่ยอมนะครับ ทำให้มันทะลุได้นะครับ โอ้โหนะครับทุกคน เครื่องก็มอเตอร์ก็ไม่ได้ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ โอ้โห โหทุกคน ดูทุกคน นี่ก็มันลึกนะครับ โอ้โหร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ลงแล้วไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันติดตรงนี้เลยนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ สามเม็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ นิดเดียวก็จะทะลุนะครับ โอ้ มันตัดนะครับเพราะว่า ตัวมันร้อนเกินไปนะครับ พักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน พอผม ถอดแบตแล้วก็ผมใส่ไม้แล้วก็มันติดเลยนะครับ ผมจะเจาะอันนี้ให้ทะลุเลยนะครับทุกคน ทดลองให้ไปโหดเลยนะครับ ดูนะครับ ให้ทะลุเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย หนึ่งสองสาม โอ้มาตัดแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับ แบตเหลือ สองเม็ดนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวก็จะทะลุนะครับ โอ้ สงสัยต้อง พัดแป๊บหนึ่งนะครับให้เครื่อง เย็นๆนะครับ โห ทดลองโหดโหดมากนะครับ นี่ก็ผมเจาะประมาณลึกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ เรื่อยๆนะครับ นี่ก็แบตก็ มันร้อนด้วยนะครับ อุ่นๆนะครับ ผมก็ ทำการเปลี่ยนแบต แต่ว่ามันยังเหลือสอง สองเม็ดนะครับมันยังไม่หมดเลย ผมที่ ก้อนใหม่นะครับ นี่ก็ผมชาร์จยังไม่เต็มเลยนะครับ ไปเรามาลองกันเลยนะครับ ตัดนะครับ โอเคนะครับทุกคน <coughs> ข้อทะลุแล้วนะครับ โอ้โหนะครับสุดยอดไปเลยนะครับทุกคน ดูนะครับทุกคน โอ้โหทะลุนะครับ โอเค ก็ต่อไปก็ผมจะเจาะ นี่นะครับ เป็นปูนนะครับ ปูน คอนกรีตครับ คอนกรีตก็ผมผมจะใช้ดอก ประมาณ หกมิลนะครับ โอเคเรามาเจาะ ปูนคอนกรีตกันเลยนะครับ กันให้แน่นเลย <coughs> แล้วก็ผมจะปรับที่ กระแทกนะครับ หมดกระแทกนะครับ ก็ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์สองนะครับ ดูนะครับทุกคน ลึก นะครับลึกมากนะครับ ผมจะเจาะเนี่ยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับขอแรงมากนะครับ ครั้งนะครับ โอเคนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับทุกคน โอเค ก็จะมาทดลอง จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ฝาก กดติดตามนะครับ ช่อง Studio Channel ดัดแปลงนะครับ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคทดลองโหดมากนะครับ อันนี้ที่โหดที่สุดเลยนะครับ ลูกนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคน